สวัสดีครับบรรดาแฟนเพลงแฟนหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง วันนี้มีข่าวด่วนเข้ามา ร้อนละอุทั้งวงการหมอลำ เมื่อนางเอกก้อยชาลินีหายไปไหนติดต่อไม่ได้ทำเอาวงการโซเชียลร้อนละอุขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด แต่ไร้เงานางเอกประจำทีมงาน ก้อยชาลินี โดยไม่มีการติดต่อหรือพูดคุยกับผู้บริหารวงใดๆทั้งสิ้น ทีมงานพยายามติดต่อ แต่ไม่สามารถติดต่อนางเอกก้อยชาลินีได้แม้แต่สายเดียว ทำเอาทีมงานร้อนรนเป็นห่วงมาก จนถึงฉากที่นางเอกก้อยต้องขึ้นเวที ทีมงานจึงต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ทำให้บรรดาแฟนเพลงแฟนคลับแฟนหมอลำและคนในวงต่างงงไปตามๆกัน อยากรู้ว่าสาวก้อยชาลินีหายไปไหน แฟนคลับต่างออกมาตั้งคำถาม แล้วทำไมเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น เพราะก่อนหน้านี้เหตุการณ์ปกติ ไม่มีเบาะแสเคลื่อนไหวใดๆ ยังไงต้องรอเจ้าตัวออกมาชี้แจงอีกครั้ง หรือเป็นการผิดพลาดที่การประสานงาน ต้องรอนางเอกก้อยชาลินีออกมาชี้แจงอีกรอบนะครับ บรรดาแฟนเพลงแฟนคลับแฟนหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ก้อยชาลินี ถ้าใครมีข้อมูลก็มาเล่าให้กับบรรดาแฟนคลับท่านอื่นๆได้ทราบด้วยนะครับ ช่วยกดติดตามจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ครั้งต่อไป และเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ